สิทธิชัยครับวันนี้เป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับก่อนหน้าการชกในไฟต์นี้การเตรียมพร้อมของเราเป็นไงฮะ
สวัสดีครับ การเตรียมพร้อมก็ค่อนข้างดีครับเพราะว่า เจอกับนักชกชาวญี่ปุ่นคนนี้เขาก็ไม่ธรรมดาดีกรีเขาไม่ธรรมดาแล้วก็ผมก็ค่อนข้างกดดันครับเพราะว่า เขาก็เป็นซูเปอร์สตาร์ครับเราก็ไม่อยากแพ้ในไทยด้วยทำให้เราแบบอยากชนะอยากเอาชนะมาก
ศึกษาเทปเข้ามาเยอะไหม
แล้วก็ศึกษาเทปเขามาเยอะมากครับแล้วก็ศึกษานอนศึกษานอนดูแล้ววิธีการซ้อมวิธีการหลบหลีกการเตะของเขาเพราะว่าเขามีลูกเตะอันตรายครับ
นะฮะจนกระทั่งมาปะทะกันจริงๆบนเวที
ใช่ครับ
เกมในยกแรกของเราวิเคราะห์นิดหนึ่งครับเป็นไงฮะ
เกมในยกแรกก็ผมก็จับทางได้ครับผมเขาก็ทำอะไรผมไม่ได้ เขาจะออกอาวุธที่ผมศึกษาเข้ามาผมก็รับตั้งรับอย่างดีครับแล้วก็โต้ตอบ ใช้การโต้ตอบใช้การหลีกออกข้างเพราะว่าถ้าไปปะทะกับเขาไม่ได้ครับเพราะว่าเขามาแรงเราต้อง ใช้วิชาการหลบหลีกมากกว่า
สังเกตดูค่อนข้างที่จะระวังตัวมากในยกแรก
ใช่ครับเพราะว่าระวังตัวมากแล้วเพราะว่า ก็เขามีลูกเตะอันตรายครับเราต้องระวังเผื่อเราโดนเราจุกเราอาจจะ แพ้ได้น็อกได้นะครับเราต้องระวังตัวให้มากที่สุดครับ
แต่ก็เป็นไปตามแผนของเราที่วางเอาไว้
ใช่ครับเป็นไปตามใช่ครับเป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้ครับ
จนกระทั่งยกสองเนี่ย
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นเห็นบอกว่าสิทธิชัยตามีปัญหามองไม่เห็น
ใช่ยกสองครับประมาณกลางๆยกสองครับเขาเตะซ้ายครับเตะซ้ายเตะเฉียงขึ้นมาโดนตาครับผม ทำให้ตาข้างนี้ ใช้การไม่ได้ครับมองไม่เห็น มองเห็นแค่ตาเดียวกลางๆยกสอง